วันตรุษสงกรานต์สนุกสนานกันน้องพี่ สาวสวยโสภี หนุ่มก็รอดีมื้อนี้จะเอาดอกไม้มาฝากค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ ก็ดอกขาวๆดอกสวยๆ นี่ค่ะ จักว่าดอกอีหยังบุหักงามหลาย มันแดดหลายค่ะมื้อนี้ ภาพอาจสิบ่ชัดมันแดด คอยพากันอยู่ซุ่มกินเย็นร่ำรวยเงินทองมีความสุข หลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกคน บ่ว่าสิเป็น ฝั่งลาวฝั่งไทยจ้า สงกรานต์นี่แหละเอาดอกไม้มาให้จ้า อืม งาม ลมกันแห้งหลายมื้อนี้ เป็นพุ่มเป็นพวง เป็นช่อช่อชูสวัย แลสวัยชูช่อ ลมแห้งหลาย กับพวงใหญ่หลายจ้ะ แทนคำคิดถึงเด้อค่ะเด้อ อ่อนซ้อนหลายอยู่นี่ลมวีวี เอ้ย ให้พากันอยู่ซุ่มกินเย็นเด้อร่ำรวยเงินทอง อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรง บ่ได้ไปล่ะแต่ว่าหากเอาดอกไม้ฝากไปให้จ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปในวัน บ่แม่นว่าแต่สงกรานต์บ่ว่าแต่ปีใหม่หยังล่ะตลอดไปค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ